โอ้ยโอ้ย oh my god สวัสดีค่ะทุกคนมิว Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ เราก็จะพาทุกคนมารู้กันนะคะว่าNight routine ของมิวเนี่ยเป็นไงบ้างนะคะทำอะไรบ้างในวัย 25 บวกนั่นเองนะทุกคนบอกรู้เลยว่าแก่ <laughs> นะคะ อ่ะเริ่มกันที่ขึ้นมาห้องนอนของมิวเนาะก็ประมาณ1 ทุ่มครึ่งแต่ตอนนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วนะคะก็พอมิวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมิวก็จะดูแบบคอนเทนต์พวกเป็นคลิปมากกว่าคลิปใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ search ตามแบบในคอมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหาความรู้นะคะแล้วไม่ก็ดูคลิปอะไรอย่างอื่นเนี่ยเพิ่มเติมนะนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ ประมาณ3 ทุ่มหรือ3 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็จะเริ่มไปอาบน้ำนะคะแต่ก่อนอาบน้ำมันก็ต้องเช็ดหน้าก่อนใช่ไหมเออนะคะ สิ่งที่มิวจะเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะเป็นของ biore นั่นเองนะคะทุกคนชื่อว่า biore Makeup Remover 3 Fusion Milk Cleansing Acne and Pore Care นะคะทุกคนเป็นสูตร กันสิวแล้วก็กระชับรูขุมขนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไป review แยกแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอไปเช็ดหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมานะจ๊ะ เพราะว่าอีกคลิปนึงน่าจะละเอียดมากกว่านี้นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวมาค่ะ เช็ดหน้าก่อนนะคะ เรามาคุยกันต่อค่ะเอาล่ะทุกคนอันนี้นะคะมิวก็ไปเช็ดหน้ากันมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วย biore Makeup Remover นั่นเองนะคะทุกคนอยากให้ได้ไปดู review กันนะคะ ว่าตอนเช็ดหน้า feeling หรือว่าแบบส่วนประกอบหรือว่าแบบขณะเช็ดแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงนะคะก็ไปติดตามคลิปนั้นได้นะคะ แต่ขั้นต่อไปของเรานะคะหลังเช็ดหน้าเสร็จแล้วนะคะมิวก็จะไปทำการอาบน้ำนะคะล้างหน้าแล้วก็แต่งตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดู skincare ตอนคืนกันนะคะ ว่ามิวเนี่ยใช้เป็นตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะอาบน้ำก่อน เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยมิวก็จะแบบไม่รอให้มิวใส่ชุดก่อนนะคะก็คือแบบอาบน้ำมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราจะรีบทาครีมเลยเพราะว่าเป็นเวลาที่ผิวของเรานะคะดูดซึมสารแบบสารบำรุงได้มากที่สุดนั่นเองนะคะมาเริ่มจากตัวนี้เลยนะคะเป็นวิตามินซีนะคะของมูสนั่นเองนะคะ ทุกคนชื่อว่า มูสนะคะวิตามินซี Whitening Water Liquid นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เป็นเหมือนน้ำตบนั่นแหละนะคะ ก็ช่วย ปรับผิวของเราให้มีความอ๋อเดี๋ยวลืมไปว่ามันมีฝาตรงนี้ด้วย ไม่ได้ใช้นะ จริงๆนะคะ ชอบตรงที่เขาเนี่ย มีฝาล็อกตรงนี้แหละอย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็ให้ปริมาณมาเยอะมากนะคะ ให้มาถึง250 ml นะคะ แต่มาในราคาแบบ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะทุกคน แล้วก็ มิวจะไม่แบบถูๆอย่างนี้นะทุกคนมิวจะแบบ ซึมซึมให้มันแบบไปอย่างนี้นะแล้วก็ค่อยๆนวดนวดหน้าทีหลังนะทุกคน รู้สึกว่ามันจะ ซึมเข้าผิวได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ แล้วที่เหลือๆเนี่ยเราก็มาทาที่ตัวของเรานั่นเองนะจ๊ะ มันก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยว่า เออ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสอะไรเงี้ยนะ แล้วก็หน้าของเราดูนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ พอใช้ปุ๊บเนี่ยก็คือติดมาตั้งแต่บัดนั้นเลยจนถึงบัดนี้ก็ใช้มาอันนี้เป็นขวดที่2แล้วนะคะ ตอนแรกมิวใช้เป็นของanti wrinkle นะเป็น สูตรแบบลดเลือนริ้วรอยนั่นเอง ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นทั้งแบบมาร์กหน้าทาหน้าทาตัวได้อะไรเงี้ยไปเลยนะจ๊ะ คือเลิศมากชอบมากใครชอบ ใครอยากลองก็ไปลองได้นะทุกคนราคาไม่แพงเลยนะจ๊ะ เป็นน้ำตบที่ราคาถูกที่สุดเท่าที่มิวเคยใช้มานะคะอ่ะสองตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่อาจจะงงว่ามันคืออะไรนะคะ มันก็เป็น ครีมที่มาคู่กันนั่นเองนะคะ เป็นยี่ห้อมูสอีกเช่นเดียวกันทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นในลายของไข่ขาวไข่แดงหรือสักอย่างเนี่ยนะคะ ก็ซื้อมาคู่กันตอนนั้นราคาแบบ 89 บาทเขาน่าจะแบบเลหลังนั่นแหละนะ ก็ได้มาประมาณนี้ แต่ถามว่าชอบไหมก็เฉยๆนะคะ ก็ใช้ให้มันหมดๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้จะเป็น เหมือนโทนเนอร์นะทุกคนที่แบบเอาไว้ทาหน้านะ แต่มิวก็เอามาแบบถูๆวนๆ warm ๆแล้วก็เอามากด เข้าหน้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของ whitening อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ anti wrinkle เหมือนกันนะคะ ก็ต่อต้านริ้วรอย แล้วก็ช่วยให้หน้าเราดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่า กลิ่นเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่มิวก็เลยแบบเฉยๆนะกลิ่นมันเหมือนแบบ เหมือนไม่ค่อยดีอะไม่รู้ดิไม่ได้หอมสดชื่นหรือว่าไม่ได้แบบหอมขนมอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็นครีมเหมือนกันนะคะที่ไว้ทาหน้าเนาะแต่เขาให้มาเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วขวดก็เป็นแบบขวดแก้วด้วยอะคืออย่างดีเลย แต่ว่ามาในราคาถูกมากอะ แต่ว่าเหมือนเขาแบบน่าจะผลิตมาเพื่อทดลองลายของเขาสักอย่างนะแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยดังนะใน ความคิดของมิวนะอะมาในขนาด 140 ml นะจ๊ะทุกคน มิวก็เลยแบบซื้อมาลองเฉยๆกะมาว่าแบบจะเป็นยังไงนะเห็นมันแบบราคาไม่แพงเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็เฉยๆนะคะก็ไม่ได้ว้าวอะไรมิวก็เลยแบบเอามาทาตัวอะไรเงี้ยเพิ่มนะคะ นั่นเองนะ skincare ทุกอันนะคะ หลังจากที่มิวทาหน้าเสร็จมิวก็จะมาทาตัวนั่นเองนะ มันเหมือนจะได้แบบบำรุงไปทั่วทั้งตัวในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็จะดู YouTube ไปแล้วก็ทาครีมไปอย่างเงี้ยนะ ปกติไม่ได้มาอัดอะไรทุกคนได้ดูแบบนี้หรอก แต่นี้คือพิเศษจริงก็เลยเอามา บอกให้ทุกคนได้รู้กันนะคะอ่ะ ต่อไปมาทาตัวกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าครีมที่มิวชอบประจำเดือนมีนาคมของครีมทาตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน Baby Bright นะคะ Collagen Body Sleeping Mask Intense Lotion นะคะทุกคนนี่ตัวนี้เนื้อมันจะแบบบางเบามากนะคะ แต่ว่ามันก็จะหมดแล้ว <laughs> นี่นะคะทุกคนมันจะมาแบบครีมใสๆแบบนี้นะคะเนื้อเหลวๆแล้วก็ วนๆกับมือก่อนแล้วก็ค่อยทาไปที่ตัวนะคะ เนื้อเขาซึมง่ายมากทุกคนแล้วก็เป็นครีมที่แบบกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะคะ ก็ไม่อ่อนนะทุกคนแต่ก็มีความว่า <laughs> หอมอยู่นะคะ ก็มาทั้งทาทั้งตัวทาทั้งขาอะไรเงี้ยทาไปเลยนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนไปเติมคอลลาเจนระหว่างที่เราหลับนั่นเองนะคะนี่ทาจากแร้ไปด้วยนะคนเอาจริงแต่นี้วุ้นทาแป้งมาแล้วก็เลยแบบเอาไว้ทาวันหลังแล้วกันปกติก็จะทาหน้าทาแขนเสร็จแล้วก็มาทาจักแร้ทาทั่วทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ทาขาด้วยตอนนี้ทาขาอยู่ทุกคนไอ้ทาหน้าก่อนแล้วกันอีกยี่ห้อหนึ่งที่มิวลืมทาไปอ่ะเป็นของมูสอีกเช่นเดียวกันทุกคน skincare ไปเลยที่ มิวชอบใช้ของมูสมากเลยไม่รู้ทำไมเป็นตัวนี้เป็นลายของ Snail Aloe นะคะ Soothing Care Face Cream นะคะทุกคนเหมือนเขาแบบมาในเจลว่านหอยซึ่งเอามาผสมกับครีมอะแล้วคือแบบเป็นเนื้อที่เหมือนเจลครีมซึ่งเป็นเนื้อที่มิวชอบมากๆนะคะทุกคน packaging เขาจะเป็นส้มๆแบบนี้แล้วก็เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้นะ ชอบมากแล้วก็มาในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะราคา55 บาทเท่านั้นนะแถวบ้านมิวนะก็มาในปริมาณ50 กรัมเลยนะทุกคนตัวนี้คือถือว่าเป็นเจลครีมที่ถูกที่สุดเท่าที่มิวเคยใช้มานะคะตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยอีกเช่นเดียวกันนะจ๊ะนะแต่ ชอบ ตรงที่ราคาถูกแล้วก็ยังแบบใช้ดีด้วยนะคะเป็นเนื้อครีมที่เราชอบด้วยมันก็จะมา warm ๆที่หน้าที่มืออีกเช่นเคยแล้วก็ กดๆอีกเช่นเคยนี่ ตัวนี้ชอบมากๆเลยก็ไปเติมความชุ่มชื้นนะคะ ตอนกลางคืนนะแล้วก็ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย มันหน้ามันจะแบบถึงหน้าเราจะเป็นคนแบบผิวผสมค่อนมันใช่ไหมแต่ไม่ได้ทำให้หน้ามันขนาดนั้นคือมันจะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าเราแบบจากที่หน้าเราดูแบบ <laughs> ดูขาดน้ำอะไรเงี้ยทำให้เราดูมีความชุ่มชื้นมากขึ้นเห็นปะ เลิศนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมาก หอมแบบ ราคา55 บาทจริงหรออะไรเงี้ยคือคุ้มมากๆเลยนะคะถ้าใครทาแล้วจากนั้นก็ไปทามือทาตัวอีกเช่นเดียวกันนะจ๊ะถ้าใครอยากได้ความชุ่มชื้นแบบเข้มข้นจริงๆก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะเป็นของ Soap and Glory นะคะรุ่น ที่มันเป็นผู้หญิงที่เผยผิวข้างหลังแบบนี้นะทุกคน คือตัวเนี้ยเป็น butter ครีมที่เป็นแบบนี้นะคะแบบมาแบบข้นคักเลยเนี่ยทุกคนมันใกล้จะหมดแล้วนะมิวก็เลยไม่กล้าใช้มันมากเพราะว่า เสียดายนะคะ แต่ถ้าเอามาทาจริงๆก็จะมาทาพวกบริเวณที่แบบผิวเราแห้งจริงๆนะคะเช่นส้นเท้านะคะลืมไปว่าคือตอนที่มิวทามิวจะทาครีมไปถึงส้นเท้าเลยนะคะมันจะได้การบำรุงด้วยแล้วเราก็ควรจะทาส้นเท้าด้วยนะคะขออนุญาต แบบนี้เลยทุกคนทาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็มาทาขาตรงบริเวณข้อศอกก็ได้นะตรงที่แบบอันไหนที่เราคิดว่ามันแห้งๆอ่ะทุกคนเราก็ทาได้เลยตัวเนี้ยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของเรานั่นเองนะจ๊ะทาหน้ากันต่อ <laughs> ตลกไหมทาตัวเสร็จก็มาทาตาทาหน้างงมากแต่มิวไม่ถือนะคะไม่เป็นไรทาได้ร่างกายเราเหมือนกันเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะมันก็ไม่ค่อยแบบมีอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ ตัวสุดท้ายนะของหน้าที่มิวจะทาตอนกลางคืนนะคะก็จะเป็น Horse Oil นั่นเองนะคะทุกคนเป็น Aqua Ultra Moisturizer Whitening Mask นั่นเองนะคะทุกคนเป็น Sleeping Mask ในรูปแบบ ออยของเป็นทำมาจากน้ำมันไขมันม้านะทุกคนเขาจะมาแบบเนื้อแบบนี้ค่อนข้างที่จะข้นเลย เป็นแก้วแบบใสๆแบบนี้แล้วก็มาในปริมาณ 100 ml นะคะแต่ว่ามาในราคาประมาณ ไม่ถึง100ทุกคน80กว่าบาทนะอันนี้ไม่รู้เขาลดราคาหรือว่าราคาจริงของเขาอะนะคะนี่ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย เติมความชุ่มชื้นอีกเช่นเดียวกันนะคะตอนกลางคืนมันก็จะเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะจะได้แบบตื่นมาจะได้อิ่มน้ำแล้วก็แบบผิวนุ่มชุ่มชื้นนั่นเองนะจ๊ะทุกคนรู้สึกว่าอายุมากขึ้นก็เริ่มจะแบบ ต้องการอะไรที่มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะแล้วก็อ่ะตอนที่มิวใช้นะคะมิวก็จะ เน้นบริเวณใต้ตาเป็นหลักนะทุกคนจริงๆก็เอามาเยอะไปเนี่ยเอามาน้อยๆก็พอเอามา warm ที่มือก่อนก็ได้อะแล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมิวจะใช้อุปกรณ์ช่วยด้วย ทาคอด้วย ตัวนี้นะคะ Curon Enhancer นะคะถ้าจะไม่ผิดนะชื่อมัน <laughs> มิวก็มันเป็นตัวที่แบบเหมือนผลักดันครีมเข้าสู่ผิวได้มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยโดยใช้วิธีการสั่นนั่นเองค่ะนี่มันจะเป็นสีแบบนี้สีฟ้าขึ้นแล้วตัวนี้ก็จะสั่นแบบด้วยความถี่ที่พอดีอะไรเงี้ย นะคะแล้วก็ทำไปคุยไปเมาส์ไปอะไรอย่างเงี้ยได้ดูคลิป YouTube ไปก็ว่าไปนะคะแต่ว่าการนวดเนี่ยก็จะเป็นการนวดแบบนวดขึ้นแบบนี้นะ มันจะได้ยกกระชับเราด้วยนะคะแล้วก็ ครีมเราจะได้แบบ เข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะทุกคน ทำการลาก ขึ้นหมดนะคะนี่เลย ริ้วรอยตรงนี้ก็ทำการแบบ ดันขึ้นดันขึ้นอย่างนี้ ใครที่มีครีมที่ช่วยแบบลดริ้วรอยก็คือจะเข้าไป ทำความแบบทำปฏิกิริยากับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะทุกคนมันเป็นการนวดหน้าในตัวด้วยคือแบบดีมากเลยอ่ะสบายมาก แล้วตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วนะคะ เปลี่ยนแค่ฐานเนี่ยนอกนั้นก็คือดีหมดเลิศหมดนะคะพกพาได้สะดวกด้วยนะจ๊ะตัวนี้ เลิศมากเลยเนี่ยแต่ละข้างก็คือนับมา1 2 3 4 5อ่ะ1 2 3 4 5อ่ะ เปิดอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนนวดหน้าเสร็จแล้วนะเราก็จะลืมเอานิ้วแบบแตะๆหน้านิดนึงเพื่อที่จะได้แบบ หน้า รู้สึกว่าดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทำไปรู้สึกว่าฟีลกูดนะจ๊ะ ต่อไปนะคะทาหน้าเสร็จแล้วทาตัวเสร็จแล้วก็อย่าลืมอะไรคะริมฝีปากของเรานั่นเองนะคะก็จะทาลิปมันก่อนนอนโดยการโบกไปเลยนะจ๊ะทุกคนมิวก็จะใช้เป็นของ Nivea นะคะ Blackberry Shine นั่นเองนะคะจริงๆก็เป็นลิปมันยี่ห้ออะไรก็ได้ก็คือทำการโบกอะทุกคน ใช้คำว่าโบกอะเลอะๆเทอะๆไปเลยตอนคืนเราต้องการความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดนะคะบำรุงไปเลยนะจ๊ะ มันจะเลอะๆเทอะๆนิดนึงอย่าไปสนใจซีเรียสอะไรในตัวนี้นะคะมีสีนิดนึงเนาะมันจะได้แบบ feel ปากแดงๆนิดนึงนั่นแหละนะเป็นประมาณนี้สำหรับ skincare ของมิวนั่นเองนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจริงๆแล้วก็ดู YouTube ไปนะคะจนกว่าแบบเวลาจนถึงเวลานอนจนกว่าเราจะง่วงนั่นเองนะคะก็พยายามนอนไม่ให้เกินเที่ยงคืนนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ก็ปาไปแล้วเที่ยงคืนกว่านะ <laughs> เนื่องจากแบบทำอะไรเพลินไปหน่อยนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เป็นขั้นตอนการที่แบบทุกคนอาจจะไม่คิดว่ามิวจะทำนะคะก็คือการสวดมนต์ก่อนนอนนั่นเองนะทุกคนไม่คิดใช่ไหมล่ะว่ามิวจะสวดมนต์ก่อนนอนค่ะจริงๆก็สวดมาตั้งแต่หลังจากที่ไปทริปทำบุญกับเพื่อนมานั่นเองนะคะทุกคนพยายามจะสวดมนต์ให้ได้ตลอดแล้วก็ มีครั้งหนึ่งที่ไปเขาคิชกูฏกับเพื่อนเพื่อนเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปได้ รับรู้อะไรมาหลายอย่างเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าเราสวดมนต์เนี่ยมันก็จะเป็นการที่แบบทำให้เราแบบอาจจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะขีดเส้นใต้นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนั่นเองก็แล้วแต่ใครนะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวขอเมาท์มอยก่อนนิดนึงนะคะว่าทำไมมิ้วถึงเริ่มสวดมนต์นะคะอยากจะบอกว่าก็นั่นแหละนะหลังจากที่ไปทำบุญกับเพื่อนมาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เหมือนแบบดูคลิป YouTube อย่างเงี้ยแล้วล่าสุดก็คือดูคลิปที่ช่องส่องผีทุกคนถ้าใครได้ดูนะคะก็เป็นเขาก็จะพูดถึงแบบเรื่องเวรกรรมบาปกรรมการทำบุญอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ก็คือแบบแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลอีกเช่นเคยนะคะก็ส่วนตัวมิวแล้วนะถ้าทำอะไรที่มันแบบแล้วเราสบายใจขึ้นแล้วมันดีขึ้นอย่างเงี้ย ทำไว้มันก็ไม่เสียหายถูกไหมแล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบทำได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องการแบบไม่ต้องมีสิ่งของไม่ต้องแบบลงทุนอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยก็อาศัยเวลาแล้วก็อาศัยความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะแล้วก็สวดมนต์เป็นประจำนั่นเองจริงๆอ่ะบ้านมิวปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะคะเรื่องสวดมนต์อะไรเงี้ยแต่เราก็เริ่มหายไปนะในช่วงของที่เป็นเรียนเอยอะไรเอยนะคะช่วงวัยรุ่นแล้วก็ช่วงแบบเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยแทบจะไม่ค่อยสวดเลยนะแต่ว่าถ้าออกไปแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในเช่นเดียวกันนะคะที่จะต้องแบบมันเป็นการว่ากราบไหว้ขออนุญาตพื้นที่เขาเลยนะเรื่องจากนอกจากที่มิวชอบฟังเรื่องผีด้วยก็เลยแบบ ทำไว้ก่อนดีกว่าสบายใจกว่านั่นเองนะคะทุกคนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็มา เราก็จะมาเริ่มการสวดมนต์กันดีกว่านะคะถามว่ามิวเนี่ยสวดอะไรบ้างนะจ๊ะไอที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนั่นก็คือบทสวดมนต์ของมิวนั่นเองนะคะ มิวจะเริ่ม บอกบทคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าจะสวดอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะไปสวดตรงนี้ทีเดียวนะคะก็จะสวดตั้งแต่ทางสัมมาแล้วก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตนะคะแล้วก็บทต่อไปก็จะเป็นพาหุงนะคะทุกคนแล้วก็ อิติปิโสวิเศษเสอินะคะเดี๋ยวมีขึ้นให้นะรายละเอียดนะแล้วก็เป็นคเตสิคเตสิ ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมท่องอะไรเยอะแยะนะคะก็คือ มีชอบสบายใจอันไหนก็สวดไปแบบนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยไฮไลท์ของเราเนี่ยก็จะเป็น คาถาชินบัญชรนั่นเองนะคะทุกคนก็คือหลังจากที่มิวไปทำบุญกับเพื่อนมาเนี่ยก็ได้บทสวดมนต์จากเพื่อนมานี่แหละนะคะ <laughs> เพื่อนก็ให้บทสวดมนต์มามิวก็เลยแบบ สวดคาถาชินบัญชรด้วยนั่นเองนะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนั่นเองนะคะสวดคาถาชินบัญชรเสร็จใช่ไหมแล้วก็ ไปอีกอันนึงก็คือพระคาถาเงินล้านถามว่าทำไมถึงสวดพระคาถาเงินล้านก็จริงๆก็เป็นความสบายใจของเราด้วยแล้วก็เหมือนว่าจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าให้หวังอะไรนะแต่ก็สวดไปเพราะว่าก็เกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองนี่นะทุกคนก็การค้าขายทำธุรกิจต่างๆนะคะคาถาเงินล้านก็จะช่วยได้ให้ความสบายใจในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะคาถาสุดท้ายก็จะเป็นของ พระสุนทรีวาณีนะคะก็เป็นโดยคร่าวๆก็จะเป็นคาถาที่เอาไว้เกี่ยวกับพวก ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปสวดมนต์กันเลยดีกว่านะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นอันสุดท้ายแล้วที่มิวจะมาเมาส์มอยทุกคนได้ฟังก่อนนอนนะคะ ที่ทำอะไรนั่นเองนะจ๊ะอันสุดท้ายที่มิวจะทำก่อนนอนนะนั่นก็คือการยืดเส้นก่อนนอนนั่นเองนะคะทุกคนอาจจะงงว่าการยืดเส้นคืออะไรนะคะทุกคนกล้ามเนื้อของเราถูกการใช้งานเดินเหินอะไรอย่างเงี้ยมาทั้งวันแล้วก่อนนอนเนี่ยเรามีการยืดเส้นนิดนึงนะมันจะทำให้ไม่ปวดขาไม่ปวดแขนอะไรเงี้ยง่ายนั่นเองนะอันนี้ในความเชื่อของมิวนะแต่มิวคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละก็การยืดเส้นนะคะก็เหมือนเป็นการคลายกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมิวก็คือ cardio มาวิ่งมาแบบ weight มาอะไรเงี้ยใช่ไหมก่อนนอนเนี่ยมิวก็จะมายืดเส้นนั่นเองนะคะก็จริงๆแล้วว่าควรทำให้ได้ทุกวันเพราะว่าเราเดินทุกวันใช่ไหมล่ะเดินไปเดินนั่นเดินนี่มาทุกวันจริงๆเราก็ไม่ได้ปวดขาหรอกแต่ว่ามันก็ทำไว้มันก็ทำให้เส้นของเรามีความว่าผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเหมือนมันแบบมันตึงมาทั้งวันแล้วทุกคนเหมือนเป็นการทำให้เส้นของเรามีความแบบยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองนะคะเอามาเดี๋ยวมาดูกันว่ามิวจะยืดเส้นยังไงกันบ้างนะจ๊ะจริงๆพยายามยืดให้หมดเลยนะคะตั้งแต่แขนขาหลัง ขาหน้าขาหลัง ท้องหลังหรือว่าอะไรเงี้ยทุกคนก็คือพยายามทำให้มันได้ตาม step วิธีการยืดเส้นนะคะก็ลองไป search ดูใน Google ได้นะคะว่ามียังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็คือพยายามยืดให้ได้ทั่วทั้งตัวนั่นเองนะจ๊ะควรเริ่มจากการยืดหลังกันเลยนะจ๊ะ จริงๆก็ทำตามมิวไปได้เลยนะคะแล้วก็ตอนที่มิวค้างไว้เนี่ยมันก็จะค้างประมาณสัก10วิในใจนับไว้ในใจนะคะแล้วก็เปลี่ยนท่านั่นเองนะมาไป ตอนแรกอะมันจะตึงๆนิดนึงนะแต่พอแบบยืดไปเรื่อยมันก็จะทำให้แบบ ยืดเส้นได้ทั้งตัวอะไรเงี้ยนะคะ เอาละค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นการยืดเส้นของมิวนั่นเองนะคะการยืดเส้นทุกคืนเนี่ยมิวเชื่อเลยนะว่าทำให้ขาแบบตัวของเราเนี่ยลดการปวดเมื่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะใครที่ปวดเมื่อยแบบเดินมาแล้วปวดเมื่อยทั้งวันอะไรเงี้ยลองยืดเส้นดูนะคะมันจะช่วยได้มากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ Night routine นะคะในวัย 25 บวกนั่นเองนะคะทำอะไรก่อนนอนนะคะก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ไปทำตามกันได้นะคะทุกอย่างก็สรรหามาแล้วนะคะว่าดีสำหรับตัวเราแล้วก็ มีความสุขทั้งทางกายทางใจนะคะ ทุกคนทำทุกอย่างประกอบกันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มีความคิดที่นอกจากสงบจิตสงบใจแล้วนะคะ สุขภาพกายสุขภาพจิตของเราก็ยังดีด้วยนั่นเองนะทุกคนหวังว่าจะชอบสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะ มามอยซะยาวเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ไว้ตี 1แล้วนะคะ ไปนอนดีกว่าทุกคนจริงๆพยายามไม่นอนให้แบบเกินเที่ยงคืนเลยเนี่ยก็คือเกินตลอดนะคะโอเคค่ะก็ไปละค่ะทุกคนฝันดีค่ะ Good night.